พี่น้องมื้อนี้พามาเบิงนี่ หมากชมพู่เบิงเบิงล้นเต็มขี้ดินอยู่พี่น้อง โอ้ยมีแตะหน่วยเป็นตาแซ่บเด้อีหลี วันนี้เก็บกินสดๆจากต้นพี่น้องเอ้ยมาเบิงนี่ เห็นไหม อือหือนี่เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทางคุณเดี๋ยวพาไปทางคุณ เต็มต้น มามามาพี่น้อง นี่ อันนี้อันที่ล้นเด้อพี่น้อง แดงดีดี อืม หวาน หวานนี่เหลือ ฮะ เบิ้ง เห็นบ่เนี่ย แบบปลอดสารพี่น้องเนี่ย เดี๋ยว หุ่น
สีสดมาก
เต็มต้นอยู่พี่น้องได้แล้ว สดๆจากต้นค่ะ ปลอดภัยปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อือหือ
ไปหาแม่มาสอน
สุดยอดสุดยอด ชมพู่บ้านๆพี่น้อง ต้นอยู่ข้างบ้านข่อยเลยแซ่บขึ้น หมู่ที่เขาอั่น
ขายอยู่น้ำตลาด
ขายอยู่ตลาดเลยพี่น้อง แต่ว่าลูกมันบ่ใหญ่ทำนั่นอีหลี อ่า
แต่กะแซ่บ
แซ่บรสชาติคือกันเลย